สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้มาเช่นเดิมอ่าจะพาทุกคนมาดูอัปเดตตู้ แล้วก็จะมาอัปเดตน้องปลาด้วย
อ่า
อ่าเมื่อรอบที่แล้วนะคะ ก็คือได้เห็นตู้ที่เป็นเค้าโครงไว้เนาะ
อืม
ว่าลูกค้ายกตู้มาให้เราจัดอ่าช่วยออกแบบ layout แล้วก็ตกแต่งให้นะคะ นี่อันนี้คือโฉมหน้ารูปร่างของตู้ที่ลูกค้าสั่งจัดนะคะ ก็คือได้ออกมาเป็นแบบนี้เลย ถ้าใครจำได้เมื่อคลิปที่แล้วเนาะยังเป็นแบบว่า layout เปล่าๆอยู่เลยนะคะ ตอนนี้ก็ลงต้นไม้รันน้ำให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับตู้นี้นะคะ เป็นตู้ใสพิเศษนะคะ สิบสอง นิ้วนะคะ
ใช่ครับ
ทรงลูกเต๋าเนาะนะคะอ่าอันนี้คือใครสนใจที่อยากจะให้เรามาช่วยออกแบบ layout หรือจัดตู้ก็สามารถที่จะติดต่อพูดคุยสอบถามได้นะคะสำหรับการออกแบบตู้หรือถ้าอยากจะลงมือทำด้วยตัวเอง ก็เรามีคลาสเวิร์กช็อปนะคะที่สามารถจะมาทำเวิร์กช็อปจัดตู้ปลากับพวกเราได้นะคะ โอเค
โอเคครับผม อ่า ต่อไป
จริงๆมีอีกหนึ่งตู้อ่า
อ๋อ อ่า ไปดูก็ได้ครับ ไม่เป็นไรอ่า
อ่าแต่ว่าตู้นี้ก็คือยังไม่ได้
ไปดู
run น้ำ run ระบบเท่าไหร่นะคะรอกรองอยู่เนาะ
อืม ใช่
นะคะ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกตู้หนึ่งอันนี้ก็เป็นตู้ที่ลูกค้าส่งเล็บมา แล้วก็อยากให้เราจัดให้นั่นเองนะคะ
ใช่ครับ อ่า อันนี้ให้ดูคร่าว
อ่าก่อนจะไปถึงตู้นั้นอ่ามาแวะดูตู้คร่าวๆก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นตู้ที่ตั้งได้ประมาณเดือนกว่าๆแล้วแต่เป็นตู้ที่ค่อนข้างจะเต็มระบบนิดนึงตรงที่ว่ามีการใช้ตัว
ๆ อืม อ่า
ซี โอ ทู นะคะ เป็น ซี โอ ทู แบบจิ๋ว
อืม
นะคะ อันนี้ก็คือเหมาะสำหรับตู้ที่ไม่เกิน สิบสอง นิ้วนะคะ จะสังเกตได้ว่าต้นไม้ค่อนข้างที่จะอิ่มฟู
อ่า
นะคะส่วนพื้นตู้ก็ค่อนข้างที่จะ pearl grass ค่อนข้างที่จะแบบลามได้ดี
ใช
นะคะสำหรับตู้นี้เนาะ
่
ถ้าตู้ที่ใหญ่กว่า สิบสอง นิ้วก็อาจจะไม่ค่อยแนะนำที่จะให้ใช้ตัวจิ๋วนี้นะคะแนะนำว่าให้ไปถังใหญ่ได้เลย
อืม
มันอาจจะเปลือง
เปลืองไปหน่อยนะครับผมอ่า
อ่า
ต่อไปอันนี้ตู้
อ่า ตู้นี้เป็นตู้ที่เป็น low-tech นะคะสำหรับเลี้ยงน้องปลากัดนะคะ เป็นทรงเต๋า แปด นิ้วนะคะ ตู้นี้ก็ถือว่าตอบโจทย์นะนะสำหรับคนที่อยากเลี้ยงปลากัด แต่ว่าแนะนำว่าเนี่ยตู้ไซส์ก็ต้องขนาดตั้งแต่ไซส์ประมาณ แปด นิ้วทรงเต๋าขึ้นไป หรือถ้าเป็นทรงปกติก็คือ สิบสอง นิ้วก็จะเหมาะกับน้องมากเนาะก็จะสามารถคุมปริมาณของเสียของน้องได้
อืม
แล้วก็จะไม่ให้เกิดตะไคร่นะคะขึ้นมาเนาะ
โอเค อ่า ต่อไป
ต่อไปก็จะเป็นตู้ที่เป็น low-tech เหมือนกันนะคะ ตู้ไซส์นี้เป็นทรงตัดพิเศษเนาะนะคะ ประมาณตู้เก้า
เก้านิ้ว
นิ้วนะคะ
ครับ
ซึ่งตู้นี้ก็คือเป็นแนว low-tech นะคะ ถามว่า low-tech แตกต่างยังไงกับพวกตู้ที่เป็น มีคาร์บอน ก็คือความแตกต่างกันเรื่องของต้นไม้
อืม
อ่า ก็คือถ้าใครที่มีความอยากจะให้ต้นไม้เขียวหรือว่าอิ่มฟูเนี่ย อันนี้ก็จะต้องไปทาง ซี โอ ทู แต่ถ้าใครที่อยากจะให้เป็นระบบนิเวศนะคะ หรือว่าเป็นธรรมชาตินะคะ ก็คือลองใช้ low-tech ก็ได้ ก็คือมีแค่ตัวไฟไฟนะคะ ไม่มีกรองนะคะ
อ่าหรือมีกรองก็ได้ หรืออาจจะไม่มีก็ได้แล้วแต่กรณี
อ่า อ่าแต่แค่ไม่ได้ใส่ ซี โอ ทู เพิ่มเข้าไปนะคะ
ใช่ อ่าอย่างตัวนี้ก็คือไม่มีกรองด้วยนะครับ
อืม แต่ปริมาณปลาก็ต้องมีการจำกัดนิดนึง
อ่า
แล้วก็ชนิดของปลาก็ต้องเลือกให้ถูกต้องเนาะ ถ้าบางทีเราไปเลือกปลาที่เขาต้องการออกซิเจนมากนะคะ
ใช่
ก็ไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่นะคะแล้วก็เลี้ยงจำนวนน้อยๆนะคะ
ใช่ อ่าโอเค อืม เดี๋ยวของเสียล้นนะครับ
อ่า เราก็จะต้องมาเหนื่อยดูแลแล้วก็ทำความสะอาดอีกเนาะ
โอเค ใช
อ่ะส่วนตู้นี้ก็เป็น
่
low-tech อีกตู้หนึ่งเหมือนกันนะคะไซส์
อืม
เก้า นิ้วใส่พิเศษนะคะ ตู้นี้ก็ถือว่าระบบนิเวศก็ครบนะ
ใช
นะคะ ปริ่มาณปลาก็ถือว่าสมดุลและ
อ่า
มากกว่านี้ก็ไม่ไหวนะคะ
ไม่ไหวใช่
ดังนั้นเราเลือกปริมาณและชนิดปลาให้เหมาะสมกับตู้ของเราด้วยก็จะดีมากเลยนะตู้นี้ไม่มี
โอเคอ่ะ
ซี โอ ทู นะเป็น
อ่า
low-tech เหมือนกัน
อันนี้ตู้ลูกค้า
ส่วนตู้นี้เป็นตู้ที่ลูกค้าสั่งจัดเช่นเดียวกันนะคะ ไซส์ขนาด สิบสี่ นิ้วนะคะ
อืม
ซึ่งตู้นี้ก็เป็นไซส์พิเศษ แล้วก็ลูกค้าฝากทิ้งไว้ก่อน ให้ run ระบบเซตต้นไม้อะไรให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้ลูกค้าก็เลือกปลาเรียบร้อยแล้วนะคะ
อืม
อ่ะ อย่างระบบนี้ก็ไม่มี ซี โอ ทู
ใช่
อ่า ดังนั้นการที่ไม่มี ซี โอ ทู เนี่ย ทางร้านเราก็จะเลือกต้นไม้ที่เลี้ยงง่ายอ่า
ให้พอไหวอ่าแบบพอ พอเลี้ยงได้แล้วกันนะ
อ่า
ประมาณนี้นะครับ
ก็คือต้องการ ซี โอ ทู น้อยเลี้ยงง่าย
อืม
หรือถ้าในกรณีที่โหต้นไม้เนี่ยกินปุ๋ยเยอะมากๆ ก็จะอาจจะมีการฝังปุ๋ยอ่าฝังปุ๋ยเพิ่มช่วยไป
ฝังปุ๋ยบ้างใช่แต่ความสมบูรณ์ของต้นไม้มันก็จะไม่เท่ามี ซี โอ ทู หรอกครับอ่า อย่างต้นไม้แดงเนี่ยมันก็จะไม่ได้แดงขนาดนั้น
อืม ไม่ได้แดงมาก อ่า
อาจจะแค่พอรอด อ่า
อ่า หรือถ้าลูกค้ายกไปเนี่ย มีปัจจัยอื่นๆตามมา เช่นเรื่องของอุณหภูมิหรือความร้อนอะไรอย่างนี้
อืม
อันนี้ก็จะต้องมาพูดคุยกันเนาะอ่า
อืม ใช่ ใช่ต้องทำความเข้าใจก่อนเพราะบางทีมั่นมีหลายปัจจัยนะครับ
ใช ใช่
โอเคอันนี้เดี๋ยวขอผ่านตู้นี้แป๊บนึง
ค่ะ อ่า อันนี้จะเป็นตู้ที่ไซส์ สิบสอง นิ้วนะคะ เลี้ยงต้นไม้ชนิดเดียวเลย นั่นก็คือต้นวีดนะคะสามใบ
มีสามใบนะครับ
อันนี้จะเน้นว่าลูกค้าอยากจะได้เป็นแบบสูงหรือเตี้ยก็สามารถที่จะออกแบบ layout ได้ เช่นถ้าอยากได้เป็นพื้นเตี้ยก็ตัดข้างล่างเนาะแล้วก็ข้างหลังปล่อยเป็น
อืม
background สูงก็ได้ ตู้นี้ประมาณ
อายุก็ประมาณหกเดือนได้แล้วอ่า
อ่า ก็คือเราไม่ได้มีการเขาเรียกว่าใส่ ซี โอ ทู เพิ่มเลยเป็นเพียงการฝังปุ๋ยช่วย
อืม ใช่ใช่
นะคะแล้วก็จะดีหรือไม่ดีเนี่ย ต้นไม้เนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับไฟก็มีส่วนที่ค่อนข้าง
สำคัญนะครับโอเค
มีผลมากอ่า
อ่ะ ต่อไป เดี๋ยววนนี้ปุ๊บก็เข้าปลาเลยนะครับ
อ่า โอเค ส่วนตู้นี้ก็เป็นตู้ที่เราเพิ่งรื้อนะคะ
นี่
แล้วก็จัดใหม่ ก็คือถ้าใครได้ตามคอนเทนต์เราเนาะใน Facebook กับใน ไอ จี ก็จะเห็นว่าเราได้ทำการรื้อตู้นี้ไปแล้วหนึ่งรอบนะคะ
อ่า
จากที่เคยจัดมาแล้วแหละ เจ็ด เดือน
อืม
อ่าพออายุของตู้มันนานขึ้นเราก็
อืมก็เลยมีปรับนิดหน่อยอ่ามีปรับรื้อนิดหน่อยมีเปลี่ยน
รื้ออ่า เปลี่ยนดินเปลี่ยนต้นไม้นะคะ แต่ว่า layout ยังเป็น layout เดิมอยู่นะคะ
ใช่
อันนี้ก็เป็นตู้ที่ใครๆก็อยากที่จะมานั่งอ่าแล้วก็ถ่ายรูปกันนะคะ
มาถ่ายรูป
มาด้วยกันก็นั่งตรงข้ามกันถ่ายรูปให้กันสวยๆได้นะคะอ่ะส่วนอันนี้ก็เป็นอีกตู้หนึ่งนะคะ
ใช่
เป็นทรงเต๋าแบบมุมโค้งนะคะไซส์ สิบสอง นิ้ว อันนี้เป็นตู้ที่ลูกค้าก็
สั่งจัดเหมือนกัน
สั่งจัดเหมือนกันนะ ยื่นแบบให้เลยว่า
อยากได้แบบนี้
อยากได้แบบนี้นะคะ
อ่าแต่อันนี้รอระบบกรองนะครับพอดีกรองยังมาไม่ถึง
อ่า อ่าดังนั้นตอนนี้เราก็เลยเป็นแบบเติมน้ำเป็น
นะครับ
low-tech ไปก่อน
ใช
นะคะแต่ว่าสิ่งที่ปรับเปลี่ยนนิดนึงก็คือปรับเปลี่ยนเรื่องของต้นไม้เนาะ
่ อ่า
ต้นไม้ที่ลูกค้าให้มาจะเป็นต้นไม้ที่ค่อนข้างเลี้ยงยากนิดนึงนะคะ ดังนั้นก็มีการปรับต้นไม้ให้ง่ายขึ้นกับลูกค้านั่นเองนะคะ
อ่าใช่ครับผมโอเคงั้นป่ะ
อ่ะดังนั้นเดี๋ยวเรามาอัปเดตน้องปลานะคะ ในวีคนี้กันนะคะว่ามีน้องปลาอะไรที่เข้ามามั่งหรือมีน้องปลาอะไรที่ยังอยู่ให้เราสามารถช้อปปิ้งได้อ่ะอย่างตู้แรกนี้นะคะ
อ่า
น้องกุ้งกล้วยอ่าหรือ bamboo shrimp นะคะ ก็คือยังอยู่นะคะล็อตนี้คือเข้ามาหลายตัวแล้วนะใครที่รอบที่แล้วไม่ทันนะคะ หรือว่าหมดไปรอบนี้เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ
อืม
มีทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะคะ ถ้าไซส์เล็กก็ หกสิบ บาทนะคะ ไซส์ใหญ่ตัวใหญ่อยู่ด้านหลังตรงนู้นนะคะ ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะสำหรับน้องกุ้งกล้วยนะคะหรือ bamboo shrimp นั่นเองนะ ตัวนี้เขาจะไม่มีกล้ามนะทุกคน เป็นมิตรกับกุ้งแคะหรือว่าปลาตัวอื่นด้วยนะ เขาจะมีหน้าที่คือโบกกินเศษฝุ่นนะคะ หรือเศษอาหารเนาะ
อืม
มือเขาเป็นใบพัดนั่นเองนะคะ เอาไปเลี้ยงน่ารักน่ารักในตู้ปลาได้เลยนะคะ
โอเคต่อมา
ต่อไปนะคะจะเป็นน้องเอมเบอร์นะคะ เอมเบอร์รอบนี้เข้ามาแล้วสำหรับเมื่อคราวที่แล้วกักโรคเนาะ
อ่า
นะคราวนี้เข้ามาแล้วนะคะรถนี้ก็ค่อนข้างตัวใหญ่สมบูรณ์นะคะ แล้วก็สีก็เริ่มที่จะปรับตัวได้แล้วนะคะสำหรับเอมเบอร์ก็อยู่ตัวที่ ยี่สิบห้า บาทเหมือนเดิมนะคะ สิบ ตัวแถมสองนะคะสำหรับน้องเอมเบอร์เป็นปลาที่ตู้ไม้น้ำควรมีอ่าเป็นปลาที่ค่อนข้างที่จะเลี้ยงได้อึดถึกทนนะคะแล้วก็เป็นปลาที่เขาเรียกว่าสู้กับเขาเรียกว่าอะไร
อ่า อึดถึกทนที่ใครๆก็พูดกัน
เออคือค่อนข้างที่จะ
เลี้ยงง่าย
เลี้ยงง่ายกับใครมือใหม่ก็เลี้ยงน้องก็คือถือว่าให้เป็นตัวเลือกหนึ่งเลยนะคะสำหรับน้องเอมเบอร์นะคะ
ใช่ โอเคต่อไป
โอเค ต่อไปนะคะจะเป็นน้องนีออนดำนะคะสำหรับนีออนดำตัวนี้ก็เข้ามาใหม่แล้วเหมือนกันนะคะตอนนี้ก็เยอะเลยนะคะตัวละยี่สิบห้าบาทเหมือนเดิมนะคะสิบตัวแถมสองนะคะสองร้อยห้าสิบบาทนะคะไซส์นี้ก็จะค่อนข้างที่จะเป็นไซส์พอดีใหญ่
อืม
อ่าไม่ได้เล็กหรือแกนอะไรนะคะก็คือเหมาะแล้วสำหรับที่จะเอาไปลงตู้ได้เลยนะคะสำหรับน้องนีออนดำนะคะ
อืม โอเค
โอเค ต่อไปนะคะจะเป็นน้องซิลข้างขวานเล็กนะคะอ่าน้องซิลข้างขวานเล็กไซส์นี้ก็คือกำลังอ้วนแล้วอ่าขุนขึ้นมาเนี่ยเริ่มอ้วนเริ่มไซส์ที่เป็นไซส์กลางๆแล้วนะคะไปรวมฝูงกับพวกนีออนหรือ ember หรือคาร์ดินัลก็ได้เลยนะคะสำหรับน้องซิลข้างขวานเล็กนะคะตัวละสิบห้าบาทนะคะเจ็ดตัวร้อยนะสำหรับน้องข้างขวานเล็กนะคะตัวนี้เป็นปลาที่เขาก็อยู่รวมเป็นฝูงเหมือนกันนะคะดังนั้นซื้อไปให้น้องรวมกลุ่มกันก็จะ work ที่สุดซื้อเป็นเซตเลยก็ได้นะคะเจ็ดตัวร้อยนั่นเองนะคะ
โอเค
ต่อมาจะเป็นน้องบูนะคะอ่าปลาบูที่เข้ามา rainbow เนี่ยมากี่ทีกี่ทีก็คือหมดนะรอบนี้ก็เอามาเติมอีกแล้วนะคะสำหรับบู
หมด
rainbow นะคะเป็นบูกินตะไคร่นะคะเป็นตระกูลกินพืชแต่ว่าก็ให้
มันแดงเลยอ่า
อาหารเสริมเขาได้อ่าช่วยพวกหนอนแดงนะหรืออาหารเม็ดกับเขานะคะดังนั้นตู้ของบูกินพืชเนี่ยแนะนำว่าควรจะมีการเลี้ยงตะไคร่เสริมกับเขาด้วยนะคะอย่างในตู้ของทางร้านก็มีการตั้งตู้เพื่อเลี้ยงตะไคร่ให้กับน้องบูเรียบร้อยนะคะแล้วก็พื้นของเขาควรจะเป็นพื้นหินหรือพื้นทรายที่ค่อนข้างละเอียดนะคะไม่มีการบาดหรือไม่มีแหลมคมอะไรเนาะเพราะไม่งั้นตัวน้องอาจจะเป็นแผลได้นะคะราคาของน้องบูเรนโบว์อยู่ที่ตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะสองตัวสองร้อยห้าสิบบาทนะคะใครที่อยากให้มีน้องบูเรนโบว์ไปอยู่ในตู้ก็สามารถที่จะทักมาพูดคุยได้นะคะ
อ่ะไปต่อเลย
ต่อไปนะคะจะเป็นน้องบูโคบอลนะคะแล้วก็ electric นะคะ neon blue นะคะ
อืมหรือก็นีออนนะครับ แต่ว่าเขาเรียกว่านีออนแท้แล้วกันอ่า
อ่านีออนแท้ก็คือเขาจะมีความฟ้านะคะแบบเข้มมากลายก็จะชัดมากนะคะ
อืม ใช่นี่
ส่วนปลายหางก็จะมีความ
ฟ้าฟ้าตรงคีบบนก็จะเป็นแดงๆครับ
ฟ้าฟ้า อ่าถ้าเราเห็นก็จะมองเห็นชัดเลยว่าโอ้โหสีของเขาค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะสำหรับน้อง Electric Blue Neon นะคะน้องตกอยู่ที่ตัวละราคา
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบบาทนะคะอันนี้จะแพงกว่าน้องเรนโบว์นะคะซึ่งอันนี้ก็เป็นตระกูลกินพืชเหมือนกันนะแต่ก็สามารถที่จะให้หนอนแดงเสริมเขาได้เช่นเดียวกันนะคะ
อืม
โอเค
ไปต่อครับ
ต่อไปนะคะจะเป็นน้องนี่ตะเพียนแคระนะคะ
ดานิอุส
ดานิอุสนะคะจะเป็นตะเพียนที่สามารถที่จะกินตะไคร่ได้บ้างเล็กน้อย
อืม
อ่าดังนั้นแต่เราก็ให้อาหารเสริมเขาด้วยเป็นอาหารเม็ดเสริมเขากินได้นะคะอันนี้ก็เหมาะสำหรับใครที่ชอบตระกูลสายปลาตะเพียนนะก็รับน้องตระกูลนี้เข้าไปเลี้ยงได้นะคะสำหรับตะเพียนแคระดานิอุสนะคะ
ครับผมป้า
ตกตัวละหนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับน้องตะเพียนแคะนะคะต่อไปนะคะจะเป็นบู่กินเนื้อกันบ้างบู่กินเนื้อนะคะจะมีสองชนิดอ่ะสามชนิด
ตัวหนึ่งร้อยบาทใช่ครับ อืม
นะคะจะมีน้องบู แคระแดงปาปัวอ่าตัวนี้เขาจะมีใต้ท้องที่ออกไปทางเขียวๆฟ้าๆนะคะ
ใช่
ตัวนี้ก็คือเป็นตระกูลกินเนื้อ
อืม
เนาะเขาก็มีความสามารถอย่างหนึ่งก็คือเขาชอบโฉบเฉี่ยวไปมานะคะ บริเวณผิวน้ำได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ น้องอีกประเภทหนึ่งนะคะ นั่นก็คือน้อง blue tiger นี่น้อง blue tiger นะคะ blue tiger ตัวนี้จะค่อนข้างเนียนนะคะ ตีเนียนไปกับพื้นผิวของหินเลยเห็นไหมทุกคนเห็นปะ
อืม
อ่าเนียนมากบางทีไม่รู้เลยว่านี่คือตัวน้องนะคะ อันนี้คือ blue tiger เป็นบูตัวเล็กๆนะคะ ลายเขาจะค่อนข้างที่จะ กลืนไปกับสีของหินนะคะ
อืม
ดังนั้นถ้าใครซื้อไปลงเนี่ยบางทีถ้าแอบเนียนๆก็อาจจะหาไม่เจอนะคะ ชอบเล่นซ่อนแอบ
อ่า
แล้วก็มีบูอีกตัวหนึ่งนะคะนู่นนะคะก็คือบูอาเดียนะคะ
ต่อไป อ๋อสีเข้ม
น้องจะเป็นบูกินเนื้อนะคะ ซึ่งจะมีขนาดที่ค่อนข้างเล็กนะคะ หน้าทรงเขาจะคล้ายๆปลาหมอเนาะนะคะ
อืม
แต่ว่าตัวเขา มีความเป็นปลาบู่แล้วก็สั้นๆป้อมๆนะคะ น้องบูอาเดียตกอยู่ที่ราคาตัวละ ห้าร้อย
อ่า
บาทนะคะ อันนี้เป็นบูกินเนื้อเหมือนกันเนาะนะคะ ใครที่อยากได้บูแปลกๆนะคะ หรือบูหาที่หายากเนาะ ก็สามารถที่จะรับน้องไปเลี้ยงได้นะคะสำหรับน้องบูอาเดียนะคะ
โอเคต่อไป
โอเค ต่อไปนะคะจะเป็นตระกูลน้องปลาซิวนะคะ ปลาซิวนะคะนี่เป็นซิวไทยค่ะ ก็คือจะเป็นซิวหนูนะคะ ลายก็ค่อนข้างที่จะเป็นเส้นสีดำกลางลำตัวนะอันนี้เราก็พูดไปหลายๆคลิปแล้วเนาะนะเหมาะกับการเลี้ยงในระบบที่โลเทคก็ได้ หรือมีกรองก็ได้แต่ไม่ควรเป็นตู้ที่มีกระแสน้ำแรงนะคะ เพราะโดยธรรมชาติแล้วเขาไม่ได้อยู่น้ำแรงนะคะ ตัวนี้ตกอยู่ที่ราคาตัวละ สิบห้า บาทนะคะ
โอเค
ห้าแถมหนึ่ง สิบแถมสองนะคะ ต่อมาจะเป็นน้อง
ซื้อเพชรน้อยเลย
ซิลเพชรน้อยนะคะ ซิลเพชรน้อยก็คือเป็นซิลไทยเหมือนกันนะ จุดเด่นของเขาก็จะอยู่ที่กลางลำตัวเป็นจุดนะ แล้วก็ถ้าสามารถปรับตัวในตู้ได้ก็จะออกเป็นสีแดงๆอ่านั่นก็จะมีเอกลักษณ์ที่ค่อนข้างสวยงามใครที่ชอบปลาสีแดงๆ หรือเวลาว่ายน้ำและโดดเด่นเนี่ยน้องซิลเพชรน้อยก็เหมาะที่จะลงตู้เหมือนกันนะคะ ราคาเช่นเดียวกันนะคะสิบเอ้ยตัวละสิบห้าบาทนะคะห้าแถมหนึ่ง สิบแถมสองแล้วก็ตามมาด้วยน้องหอยนะคะ อันนี้หอยก็เอาไว้สำหรับทำความสะอาดตู้ไม้น้ำของเรานะคะ ก็จะมีน้องหอยเขานะคะ ตัวละสามสิบห้าบาท สามตัวร้อยนะคะ แล้วก็จะมีน้องหอยกะทินะคะ ตัวละสิบบาทนะคะ
ต่อไป
อ่า อันนี้น้องหอยกะทินะคะ ตัวละสิบบาท
โอเค
โอเค ต่อไปจะเป็นตัวที่เอาไว้กำจัดหอยนะคะ ก็คือน้องปักเป้านะคะ ปักเป้าแคระนะคะ รอบนี้มาก็ยังเหลืออยู่นะ ใครที่สนใจปักเป้าแคระก็สามารถรับไปได้ ตัวละแปดสิบบาทนะคะ
โอเคไปต่อ
ต่อไปนะคะมาดูที่น้องคาร์ดินัลนะคะ
นี่ก่อนอ่า
คาร์ดินัลมีสองแบบนะคะจะเป็นคาร์ดินัลธรรมดากับคาร์ดินัลเผือกนะคะคาร์ดินัลธรรมดาก็ตกอยู่ที่ตัวละราคา ยี่สิบห้า บาท สิบแถมสองนะคะส่วนถ้าเป็นคาร์ดินัลเผือกนะคะตัวละ สี่สิบห้า บาท สิบ ตัว สี่ร้อย บาทนะคะใครที่อยากจะสะสมคาร์ดินัลไว้ในตู้เนาะเป็นปลากลางตู้ว่ายสวยๆกับตู้ไม้น้ำก็รับน้องคาร์ดินัลไปได้นะคะ
ใช่อันนี้ขุ่นหน่อยนะครับพอดีเพิ่งให้อาหารอ่า
อ่าน้ำจะขุ่นนิดนึงเพิ่งให้อาหารในมื้อเย็นนะคะต่อมาจะเป็นน้องพื้นตู้ตรงนี้นะคะก็คือน้องรากกล้วยแคะยาวนะคะตัวนี้จะเป็นน้องพันแคะเนาะน้องจะทำหน้าที่คือพรวนทรายอย่างที่เคยบอกไปเนาะแนะนำว่าถ้าใครจะเลี้ยงก็เป็นพื้นทรายที่เป็นทรายละเอียดไม่มีความแหลมคมจะเหมาะกับน้องมากที่สุดนะคะตัวละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะสำหรับรากกล้วยแคระยาวนะคะ
ครับ อืม ใช่ โอเคต่อไปอันนี้เราประแพ้แล้วกันพูดรวมๆอ่า
อ่า ภาพรวมของน้องปลาแพะนะคะก็จะมีน้องแพะเผือกนะคะมีหางสั้นหางยาวมีแพะเขียวนะคะ
แพ้สามแถบครับผมอ่าหรือหรือแพ้จูลี่ปลอมนั่นแหละอ่า
แล้วก็มีอ่าจูลี่ปลอมอ่าแล้วก็จะมีน้องแบ็คเวเน่นะคะ สำหรับในตู้นี้เนาะโอเค
โอเคต่อไป
ใครที่สนใจน้องแพะสามารถที่จะทักมาพูดคุยสอบถามได้นะคะ
ใช่ อ่าต่อไปด้วยแพะนี่เลย
อ่ะต่อมาน้องแพะแพนด้านะคะแพะแพนด้าอยู่ที่ตัวละหกสิบบาทนะคะใครที่อยากจะมีน้องแพนด้านะหายากด้วยนะรอบนี้นะคะนานๆจะเข้ามาทีก็สามารถที่จะทักมาสอบถามได้นะคะ ต่อไปเป็นแบ็คเวเนนะคะอ่าตัวนี้นะคะเหลือไม่กี่ตัวแล้วนะสำหรับน้องแบ็คเวเนนะคะตัวนี้สามร้อยแปดสิบบาทสองตัวเจ็ดร้อยบาทนะคะต่อมาจะเป็นน้องส้มเวเนนะคะส้มเวเน อยู่ที่ตัวละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ ใครที่ชอบน้องแพะตัวสั้นๆปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กเนี่ยนะคะส้มเวเนก็จะเหมาะมากเลยนะคะและในตู้นี้ก็จะยังมีน้อง ซิลกาแล็กซี่ป่านะคะอันนี้ก็คือเข้ามารอบนี้คือตัวค่อนข้างใหญ่นะไซส์อ้วนท้วนดีมากเลยนะคะใครที่ชอบน้องซิลกาแล็กซี่ที่อยากให้มีสีสันในตู้ไม้น้ำของเรารับน้องซิลกาแล็กซี่ไปได้นะคะอยู่ที่ตัวละเจ็ดสิบบาทนะคะสำหรับซิลกาแล็กซี่นะคะ
อ่า โอเค อ่าไป
ต่อมามีซิลข้างขวานใหญ่อ่ะซิลข้างขวานใหญ่ตัวนี้ตัวละสิบห้าบาทเหมือนกันนะคะสิบแถมสองนะคะก็คือจะคล้ายๆซิลข้างขวานเล็กแต่แถบดำจะเต็มกว่านะคะ
อืม
อ่ะแล้วก็มีกุ้งนะคะที่ช่วยกำจัดตะไคร่เส้นขนนะคะใครที่มีปัญหาตะไคร่บุกตะไคร่เส้นขนนะคะสามารถรับน้องยามาโตะไปช่วยได้นะคะตัวนี้กินเก่งมากแต่ข้อระวังคือจะกระโดดเก่งนิดนึง
อย่ามาโตหน่อย อ่า
นะคะ
โอเคต่อไปซิล
ต่อไปนะคะ
เอ้ย
จะเป็นน้อง Neon Het Diamond นะคะตัวนี้จะเป็นตัวที่เหมือนนีออนหมดเลยนะคะแต่ว่าความฟ้าเขาจะมาอยู่ที่ตานะคะเส้นฟ้าเขาจะมารวมกันอยู่ที่ตาอย่างเดียวนะคะราคาของน้อง
นีออน
Neon Het Diamond ตัวละสามสิบห้าบาทนะคะสามตัวร้อยสิบแถมสองนั่นเองนะคะ
โอเค
โอเค
ต่อไปอันนี้เลย
ต่อไปจะเป็นน้อง ลัมมี่โนตโหนี่คือเป็นปลาประจำตู้มากอะ
อืม
เนาะหมดกี่รอบแล้วก็ไม่รู้เนี่ยแล้วก็ต้องมาเติมมาเติมเรื่อยๆนะคะลัมมี่โนตตัวละยี่สิบห้าบาทนะคะสิบแถมสองไซส์นี้จะเป็นไซส์ที่ค่อนข้างโตแล้วเนาะนะคะแต่ว่าสามารถใหญ่กว่านี้ได้อีกนะถ้าลูกค้าไปขุนอีกก็ใหญ่กว่านี้ได้อีกนะคะแต่ข้อเสียเขานิดนึงคือเขาจะค่อนข้างว่องไวแล้วก็มีโอกาสที่จะไล่กุ้งได้นะคะอาจจะดุนิดนึงนะคะต่อไปนะคะจะเป็นน้องไวท์คาวนะคะน้องไวท์คาวเนี่ยอันนี้คือสามารถเลี้ยงได้ทั้งตู้ไม้น้ำแล้วก็ตู้ลำธารเนาะสำหรับใครที่อยากได้ปลากลางตู้ที่เป็นตู้ลำธารก็สามารถรับน้องไวท์คาวไปเลี้ยงได้นะคะไวท์คาวนี้ถ้าเขาปรับตัวได้เนี่ยนะคะสีเขาจะค่อนข้างชัดเจนนะคะแล้วก็จะมีการฮีทเนาะตัวผู้ตัวเมียไล่กันเนี่ยสวยมากการคีบต่างๆนะคะสำหรับไวท์คาวอยู่ที่ตัวละสามสิบบาทนะคะ
ใช่ อืม อืม โอเคต่อไป
ต่อไปจะเป็นน้องนีออนนะคะน้องนีออนนี่ก็อย่างที่บอกเนาะว่าเขาจะสีสันสดใสนะคะแล้วก็คล้ายคาร์ดินัลเลยแต่แค่ว่าแดงไม่เต็มท้องเท่านั้นเองนะคะ
นีออน
ตัวราคาของน้องนีออนอยู่ที่ตัวละยี่สิบบาทนะคะสิบแถมสองนั่นเองนะคะสำหรับตู้ต่อไปนะคะจะเป็นน้องแลมอายนะคะแลมอายรอบนี้มาเยอะเลยนะคะก็คือใครที่ชอบน้องที่มีตาสีโดดเด่นเนี่ยนะคะก็คือสามารถที่จะรับน้องแลมอายไปได้นะคะตัวนี้แถมใจดีเลี้ยงกับกุ้งได้ไม่มีปัญหานะคะตัวละสามสิบบาทนั่นเองสำหรับน้องแลมอายนะคะ
มีตัวฟอยล์นิดนึง
อ่าต่อไปมีปลาแพะอโดฟอยในตู้นี้ด้วยนะคะอโดฟอยก็หายากนะนะคะรอบนี้เข้ามาแล้วนะคะตัวละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะใครที่อยากสะสมน้องแพะก็สามารถรับน้องอโดฟอยไปเลี้ยงได้นะคะ
อืม โอเคต่อไป
ต่อไปนะคะจะเป็นโอ้ตัวนี้แพะมาใหม่
อ่า
อ่าใครที่ถามถามกันมาแล้วก็มีจองแล้วด้วยนะ
จองไปแล้ว
อ่านะคะแต่ยังเหลือไหมยังเหลืออยู่นะคะนั่นก็คือน้องแพะ
เหลือนิดนึงอืม
ฮาโบซัสนะคะเป็นแพะแคระเนาะนะคะฮาโบซัสนะคะเข้ามาน้อยมากช้ามากจะมาช่วงปลายปีแบบนี้แหละนะคะซึ่งรอบนี้เราได้มาแล้วนะคะใครที่สนใจน้องแพะฮาโบซัสก็สามารถมาจับจองกันได้ตอนนี้มีติดจองไปแล้วนะคะหลายตัวเลยแต่ยังเหลือให้พี่ๆอยู่นะคะตัวละเท่าไหร่เอ่ย
ฮาโบซัส อืม
ฮาโบซัส
เก้าสิบตัวละเก้าสิบ
เก้าสิบบาทนะคะไม่มีราคาเซ็ตเนาะตัวนี้นะคะต่อไปจะมีคาวคิลลี่นะคะ
อืม
คาวคิลลี่เป็นปลาผิวน้ำนะคะก็คือสามารถเลี้ยงรวมกับกุ้งได้ใจดีนะคะตัวนี้จะอยู่ที่ตัวละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะใครที่ชอบปลาผิวน้ำนะคะหรือเป็นปลาใจดีก็รับน้องคาวคิลลี่ไปเลี้ยงได้นะคะ
แล้วก็มีออโต้ด้วยครับอ่า
อ่า ออโต้ช่วยกินตะไคร่เนาะนะคะ บริเวณตู้กระจกนะคะหรือใบไม้นะคะหรือตามหินต่างๆนะคะก็รับน้องออโต้ไปเลี้ยงได้นะคะใครที่ไม่ชอบหอยเนาะ
อืมต่อไป
ต่อไปนะคะจะเป็นน้องแพะนะคะซิมิลิสนะคะ แพะซิมิลิสก็อย่างที่บอกไปในคลิปที่แล้วเนาะนะคะว่าถ้าเขาปรับตัวได้ดีเนี่ยนะคะสีเขาจะหางเขาจะออกไปทางสีม่วงๆนะคะซึ่งถือว่าเป็นแพะที่สีแปลกมาก
อืม
เนาะแล้วก็ลำตัวเป็นลายจุดนะคะถ้าปรับตัวได้ดีๆอีกเนี่ยตัวเขาจะลำลำตัวออกเป็นสีทองทองเหลืองๆเลยนะคะ
อืม
สำหรับบีซิลิสเนี่ยตกอยู่ที่ตัวละราคา
ร้อยหกสิบครับ
หนึ่งร้อยหกสิบบาทสองตัวสามร้อยบาทอ่าต่อมามีแพะที่มาใหม่อีกตัวหนึ่งนะคะก็คือน้องแพะโกเลเซอร์นั่นเองนะคะถ้าเขาปรับตัวได้เนี่ยก็จะมีความทองมาก
ใช่ โกเลเซอร์ อ่า
อ่ารอบนี้เข้ามาไม่กี่ตัวเองนะคะอ่ามีน้อยนะใครที่สนใจเข้ามาจับจองก็ได้เป็นแพะที่แพงที่สุดในร้านแล้วแหละตัวละ
ใช่มีน้อยนะครับ ห้าร้อยครับ
ห้าร้อยบาทนั่นเองนะมีน้อยนะอ่าแล้วก็ใครที่อยากได้แพะแต่ว่ากลัวว่าจะไปคุ้ยพื้นเนี่ยรับแพะปิกมี่ไปเลี้ยงได้เป็นแพะแคระเช่นเดียวกันนะคะจุดเด่นเขาสามารถว่ายกลางน้ำได้ด้วยนะคะสำหรับน้องแพะปิกมี่ตัวละหกสิบบาทนั่นเองนะคะต่อไปนะคะจะมีน้องซิล
ใช่แล้วก็มีปิกมี่ด้วยอ่า อืม หกสิบ โอเค เมอร่า
เมอร่านะคะอ่าซิลเมอร่าถ้าใครได้ติดตามคอนเทนต์เนาะจะเห็นว่าซิลเมอร่าก็จะต่างจากบิจิเต้เนาะนะคะเรื่องของความแดงแล้วก็ขีดที่ลำตัวนะคะเมอร่าอยู่ที่ราคาตัวละหกสิบบาทนะคะเป็นปลาตระกูลปลาซิลเหมือนกันนะคะแต่จะมีความแดงกว่าซิลไทยเรานะคะแล้วก็จะเขาเรียกว่าใจดีนะคะก็คือเลี้ยงรวมกับตระกูลปลาซิลต่างๆได้เลยนะคะแล้วก็จะมีอีกซิลนึงนะคะที่เป็นเครือญาติกับซิลกาแล็กซี่นะคะนั่นก็คือน้องซิลอิเล็กโทรไมคอนนะคะซึ่งเขาจะค่อนข้างขี้อายนิดนึงนะคะดังนั้นถ้าใครมีตู้ไม้น้ำอะไรพวกนี้เนี่ยนะคะอาจจะไม่ค่อยออกมาเท่าไหร่ชอบแอบนะคะแต่ว่าน้องก็สามารถสร้างจุดเด่นและก็ความโดดเด่นในตู้ไม้น้ำให้กับของเราได้นะใครที่สนใจน้องๆสามารถรับไปเลี้ยงได้น้องตัวละเท่าไหร่เอ่ยจำได้ไหมอิเล็กโทรไมคอนห้าสิบบาทนะคะสำหรับน้องอิเล็กโทรไมคอนนะคะต่อมาจะเป็นน้องพิเทล่าเผือกนะคะพิเทล่าเผือกตัวนี้รอบนี้เหลือน้อยแล้วนะคะใครสนใจรับน้องไปได้นะคะพิเทล่าเผือกสามารถอยู่กับกุ้งได้
อืม ถ้าตอนเล็กๆนะอ่าตัวใหญ่ๆอาจจะต้องให้รกๆหน่อย
ตอนเล็กๆอ่า อ่าเพราะว่าอาจจะมีไปไล่กุ้งได้บ้างนะคะ
ใช่แล้วก็มีซิลเขียวซิลตาเขียว
อ่าแล้วก็ซิลตาเขียวกระโดงดำนะคะตัวนี้เป็นไซส์จิ๋วนะนะคะใครที่ไม่ชอบปลาซิลกระโดงดำไซส์ใหญ่เนี่ยรอบนี้เรามีไซส์จิ๋วมานะคะก็คือสามารถตัวใหญ่ได้มากกว่านี้อีกนะก็คือลูกค้าไปขุนอาหารเพิ่มเอาได้นะคะแต่ถ้าใครชอบไซส์เล็กๆจิ๋วๆรอบนี้มาแล้วนะคะตัวละยี่สิบบาทนั่นเองนะคะ
อ่า อ่าโอเคประมาณนี้นะครับที่เหลือก็มีเราก็มีกุ้งแคะ
อ่าแล้วก็มีกุ้งอ่ากุ้งมีหกสีด้วยกันมีส้มแดงนะคะบลูนะคะช็อกโกแลตซูชิแดงแล้วก็เหลืองหลังทองนะคะซึ่งราคาก็จะแตกต่างกันออกไปสำหรับใครที่สนใจ น้องปลาหรือกุ้งตัวไหนก็ทักมาสอบถามได้นะคะ
อ่าใช่ประมาณนี้ครับผมงั้น
วันนี้เราเขาเรียกว่าจัดเต็มแล้วก็ติด
จัดเต็ม
speed นิดนึงนะคะ
อ่า
เวลามีน้อยเนาะ
อืม
อ่ะแล้วก็มาโชว์ตู้น้อง
ปลาทองครับ
ปลาทองให้ดูเล็กน้อยนะคะ
อ่าโอเคก็เดี๋ยวว่ากันนะครับเรามีอัปเดตเรื่อยๆนะครับช่วงนี้ก็จะมีลงคลิปบ่อยๆหน่อย
อืม อืมในทุกๆวีคก็จะพยายามจะมาอัปเดตแบบนี้ให้คุณผู้ชมได้ฟังกัน
นะครับ ใช่ ใช่ครับแต่ถ้าเกิดอยากอยากได้คอนเทนต์แบบทุกวันหรือว่าแบบอัปเดตแบบร้านเรามีอะไรใหม่ๆบ้างเนี่ยก็ตามที่ ไลน์ Shop ก็ได้แล้วก็พวกคอนเทนต์ก็จะเป็น
อืม
ไอ จี ส่วนใหญ่เนาะอ่าก็ลองตามมาดูกันได้นะครับ
อ่า ใช่
โอเคแล้วก็ประมาณนี้วันนี้นะครับผม
อ่า ก็คือมีคนมาคอมเมนต์ว่าอยากให้อธิบายเกี่ยวกับตู้กุ้งไว้เดี๋ยวเราจะทำคลิปแยกออกไปให้แล้วก็ถ้าใครที่อยากจะให้เราตอบคำถามในเรื่องไหนอีกก็สามารถที่จะทักทิ้งข้ออ่าทิ้งข้อความไว้ได้เลยนะคะ
อ่า ใช่ คอมเมนต์เลยอ่า
จะเป็นตู้ low-tech หรืออยากได้ตู้อยากดูตู้ที่มีคาร์บอนนะคะ หรืออยากดูวิธีการจัดตั้งตู้อะไรก็สามารถทักมาสอบถามกันได้นะคะ ใครที่สนใจอยากสั่งสินค้านะก็สามารถกดไปที่ลิงก์ใต้โพสต์นี้ได้เลยนะคะเราจะลงลิงก์ไว้แล้วลูกค้าสามารถที่จะไปเลือกดู
อ่าครับผม
My Shop นะคะใน ไลน์ ได้เลยนะคะ บริการส่งไปรษณีย์นะคะ น้องปลาทั่วประเทศนะคะ เริ่มต้น หกสิบ บาทนะคะ หรือถ้าใครสนใจอยากจะจัดตู้นะคะ หรืออยากออกแบบตู้ทำด้วยตัวเองหรือสั่งจัดก็ได้นะคะ ร้านเรามีเวิร์กช็อปนะคะ สามารถทักมาสอบถามพูดคุยกันได้นะคะ
โอเค
โอเค
เรียบร้อย
ถ้างั้นเดี๋ยววันนี้ก็ต้องไปก่อนแล้วเนาะ แล้วก็ใครมีข้อสงสัยอะไรก็ทักมาทิ้งไว้นะคะ อย่าลืมกด
อย่าลืม
อย่าลืม <laughs> อย่าลืมนะคะกดไลค์
<laughs> อ่า
กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสำหรับการติดตามนะคะ
ได้ ขอบคุณครับ
แล้วก็พบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย